ครับ FC นี่นะฮะ ลักษณะของต้นถมพายนะครับที่ผม เลี้ยงนะครับ อันดับแรกนะครับนี่คือต้นถมพายนะฮะ คล้ายไหมครับ คล้ายกระท่อมไหมครับ คล้ายใบกระท่อมนะครับรสชาติก็เหมือนกันนะครับขม นะครับนี่ครับ ถ้า FC นะครับมีต้นถมพายนะครับ วัดขึ้นมานะครับนี่ วัดขึ้นมาตามที่เราพอใจนะครับประมาณ 50-60 เซนแล้วตัดนะครับตัด ให้มันมียอดอย่างนี้ฮะให้มียอด นะครับพอต้น ลำต้นตรงนี้อายุประมาณ สัก2 เดือนนะครับ เราถึงจะเอายอดกระท่อมมาเสียบตานะครับมาต่อตาได้นะครับ หลังจากนั้นเราค่อย เด็ดยอดนะครับ ถามว่ากระท่อมทำจากต้นถมพายดียังไงนะครับหนึ่งเขามีรากแก้วนะครับเขามีรากแก้ว นะครับถ้าเราล้อมไปนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้นี่มันกระทบกระเทือน นะครับตรงนี้อยู่ที่สวนเลยนะครับผมก็จะทำทุกต้นนะครับนี่ ผมเลือกไว้แล้วฮะเลือกไว้ อย่างละ2ต้น2ต้นนะครับ หลังจากนั้นผมถึงจะต่อกระท่อมนะครับ ผมจะทำทุกต้นนะครับเพราะว่าถ้าเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยกระท่อมจะโตไวมากนะครับกระท่อมโตไวมากแค่เราใช้ยอดนะครับลักษณะเดียวกับ การ เสียบยอดไม้ชนิดอื่นๆนะครับ การเก็บก็อยู่ที่ 5-6 เดือนเราก็ได้เก็บกินแล้วนะได้กินแล้ว นี่คือลักษณะของ ต้นถมพายนะครับ ต้นตอกระท่อมนะครับนี่ ให้ FC ได้ดูกันเลยนะครับนะ สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านส่งแมวนะครับ วันนี้เดี๋ยวบ่าวนิดจะมาพามาดูการขยายพันธุ์ต้นกระท่อม แบบ อีสานบ้านเรานะครับก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับคือต้นพันธุ์ของกระท่อมเนี่ย เขาใช้ต้นกระทุ่ม จะเป็นกระทุ่มบกกระทุ่มนากระทุ่มทามกระทุ่มอะไรได้หมดนะครับแต่เป็นต้นกระทุ่ม นะครับสำหรับต้นกระทุ่มนี่ภาคอีสานเอิ้น กกถมพายนะครับ กกถมพายจะมีลักษณะคล้ายๆเลยนะครับคล้ายๆใบกระท่อมเลยนะครับ ถ้าเรา ศึกษาเข้าไปก็น่าจะอยู่ในวงเดียวกันนะครับของกระท่อมเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เหมือนกันนะครับลักษณะดอก ลักษณะเมล็ดเหมือนกันนะครับกับต้นกระท่อม นะครับผมก็เลยศึกษาถามเพื่อนผู้รู้นะครับว่า เราจะใช้ต่อยอดหรือว่าต่อตาหรือว่าเสียบกิ่งได้ไหมนะครับ ผลสรุปว่า ได้ครับนี่ครับมาดูผมต่อยอด นี่ครับคือการต่อยอดของ กระท่อม นะครับต่อใส่ต้นกระทุ่มหรือว่าต้นถมพายนะครับอันนี้อยู่ที่7วันนะครับ7วันนี่ฮะ7วันถ้าเราดูสังเกตนะครับยังมีตาเขียวๆอยู่อย่างนี้ถือว่าติดนะครับต่อไปก็ให้ตัดตรงนี้นะครับ และให้เขามาเลี้ยงแค่ยอดตรงนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ได้นะครับทำให้กระท่อมมีรากแก้วสมบูรณ์ ครับนี่ครับ FC ต้นกระท่อมนะครับที่เรา ต่อตาได้1เดือนนะครับตอนนี้ ได้ล้อมมาปลูกไว้ที่หลังบ้านนะครับ นี่ เนี่ยนี่คือ ต้นกระทุ่มนะครับหรือทางอีสานเรียกต้นถมพาย นะครับเป็นถมพายบกนะครับไม่ใช่ถมพายนา นะครับนี่ตัดออกเห็นไหมครับ ล้อม มาปลูกนะครับล้อมมาปลูกนี่ฮะนี่ ไงนี่ครับนี่ พอได้1เดือนนะครับก็ให้แก้ ผ้าพันในการต่อยาตานะครับออกครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้ ที่เราเสียบยอดยา เอาออกนะครับนี่ครับ ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับนี่ อันนี้คือติดแล้วครับนี่สังเกตตัวนี้กำลัง เห็นไหมครับเห็นนะครับมันกำลังจะแตกใบนะครับ พอตรงนี้แตกใบให้เอาออกนะครับนี่ฮะเพราะว่าอะไรครับ มันจะได้เลี้ยงยอดกระท่อม นะครับตอนนี้ก็กระท่อมกำลัง ราคากำลังสูงนะครับนี่ ครับ นี่ครับ นี่คือกระท่อมพันก้านแดงหางกั้ง ต่อใส่ต้นกระทุ่มหรือต้นทมพายบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้นี่ฮะเห็นไหมนี่ เขากำลังเขียวเลยครับ นี่ฮะนี่ตรงที่ เราต่อตานะครับก็ถ้าได้ขนาดนี้แล้วในอายุประมาณ1เดือนแล้วนะครับสำหรับใบเล็กๆอย่างนี้นะครับให้เราเด็ดออกให้หมดนะครับอย่าให้ขึ้น นะครับอย่างนี้อย่าให้ขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะ แย่ง น้ำเลี้ยงที่จะมาเลี้ยงยอดนะครับของกระท่อมของเรานะครับ นี่ อย่างนี้เราจะได้ต้นกระท่อมที่มีรากแก้วนะครับ บางเรือนอาจจะมีต้น2ต้น ก็สามารถที่จะ ทำยา อะไรเราได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ได้2ใบแรกนะครับต่อไปก็จะเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม ครับก็ตอนนี้เรามาที่สวนสั่งฟ้านะครับ เรามาดูการ เสียบยอดกระท่อม หรือว่าเป็นการขยายพันธุ์ต้นกระท่อมอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราทำใส่ต้นถมพายนี่เลยครับ อันนี้เป็นต้นถมพายขนาดใหญ่นะครับ เท่าแขน นะครับ นี่เมื่อเราต่อยอดได้เสียบเมื่อเราเสียบยอดได้อย่างนี้แล้วนะครับ นี่คือกระท่อม1 เดือนนะครับ เนี่ย ไอ้พวกนี้เนี่ยเราต้องเด็ดออกนะครับ เด็ดออกให้หมดนะครับ พวกนี้เด็ดออกนี่คือการดูแลต้นกระท่อม นะครับ นี่ครับ ก้านแดงหางกั้งเห็นไหมครับ ใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะได้กินนะครับ นี่ครับการเจริญเติบโตนี่คือต้นพันธุ์นะครับ การเจริญเติบโตของเราขึ้นแล้ว นะครับ นี่คือกระท่อม ต่อยอดกระท่อมแบบอีสานอีสานบ้านเรานะครับ เราไม่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์กระทุ่ม นะครับ หรือว่าต้นถมพายนะครับ เราสามารถที่จะตัดต้นถมพายแล้วเสียบยอดลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้สำหรับเทคนิคนะครับ ต้นนี้ผมต่อยอดแบบการควบแน่นนะครับ ยังไงควบแน่นยังไงก็คือต่อแล้วคลุมถุงนะครับ นี่ถุง นะครับ เรา เนี่ยถุงที่ผมควบแน่นเพิ่งแกะออกนะครับ เราก็จะได้กระท่อมแบบนี้นะครับ วิธีการดูแลกระท่อมให้โตเร็วก็ไม่ยากครับ ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับขี้วัวขี้ควายใส่ลงไปนะครับ แต่จะให้เน้นย้ำกระท่อมชอบน้ำนะครับ น้ำอย่าให้ขาดนะครับ กระท่อม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เป็นสาระดีๆ ที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนนะครับ ต้นพันธุ์กระท่อมคือต้นถมพาย คือต้นกระทุ่ม ถ้าเรามีเน้นย้ำหายอดไปเสียบ แค่นี้เราก็ได้กระท่อมพร้อมที่จะปลูกเพื่อจำหน่ายนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ